ยินดีต้อนรับกลับสู่ TurboThai จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์ที่ทรงพลังและพิเศษที่สุดในประเทศไทย Porsche 911 Turbo GT ปี 2026 สร้างความประทับใจแรกที่ดุดันและเร้าใจด้วยดีไซน์ด้านหน้าที่ล้ำสมัยและแอโรไดนามิกสุดโหด ไฟหน้าเลดแมทริกที่คมกริบทะลุความมืดมอบรูปลักษณ์ที่ดุดันและทรงพลัง สปลิตเตอร์คาร์บอนไฟเบอร์ที่ออกแบบอย่างพิถีพิถันช่วยควบคุมทิศทางลม เพิ่มแรงกดและเสถียรภาพในทุกความเร็ว ด้านหน้าที่กว้างพร้อมตราโล่ Porsche สื่อถึงพลังและสมรรถนะระดับตำนาน ทุกเส้นสายบนฝากระโปรงถูกออกแบบเพื่อความเร็ว นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือ สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ด้านหลังของ 911 Turbo GT สะกดทุกสายตาด้วยความดุดันพร้อมพิชิตสนามแข่ง แถบไฟเลดพาดยาวทั่วด้านท้ายให้ความรู้สึกล้ำยุคและโดดเด่น สปอยเลอร์คาร์บอนขนาดใหญ่เพิ่มแรงกดมหาศาล ทำให้มั่นคงแม้ความเร็วเกิน 300 กิโลเมตร ชั่วโมง ท่อไอเสียไทเทเนียมคู่ส่งเสียงคำรามลึกดังก้องสถานใจ โลโก้ Turbo GT ส่องประกายอย่างภาคภูมิใจ สัญลักษณ์แห่งสมรรถนะและมรดกความเร็วของ Porsche มุมมองด้านซ้ายของ 911 Turbo GT สวยสง่าแม้หยุดนิ่งเส้นสายและเงาทุกส่วนถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์อย่างสมบูรณ์แบบ ซุ้มล้อกว้างครอบล้ออัลลอยฟอร์จอน้ำหนักเบา สร้างขึ้นเพื่อความแม่นยำและพลัง ช่องระบายอากาศด้านข้างช่วยส่งอากาศเย็นเข้าสู่เครื่องยนต์เทอร์โบคู่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด นี่ไม่ใช่แค่การออกแบบ แต่มันคือสมรรถนะของ Porsche ที่ถูกหล่อหลอมด้วยโลหะ ด้านขวาของรถเผยให้เห็นสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบและจิตวิญญาณแห่งสนามแข่ง เส้นสายที่ไหลลื่นและช่วงล่างที่ต่ำเฉือนอากาศอย่างเฉียบคม เบรกคาร์บอนเซรามิกพร้อมคาลิเปอร์สีเหลืองโดดเด่น พร้อมรับแรงสั่งสมระดับสนามแข่ง กระจกมองข้างไร้กรอบและดีไซน์แอโรไดนามิกผสมผสานความหรูหราเข้ากับสมรรถนะที่ไม่หยุดยั้ง รายละเอียด GT บริเวณประตูและซุ้มท้ายสะท้อนจิตวิญญาณแห่งวิศวกรรมขั้นสูงอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารคุณจะเข้าสู่คอกพิทของแชมเปี้ยน หน้าจอโค้งขนาด 19.5 นิ้วครอบคลุมแผงคอนโซลกลางแสดงข้อมูลการขับขี่และระบบอินโฟเทนเมนต์ด้วยความคมชัดระดับสูง ทุกพื้นผิวหุ้มด้วยอัลคันทาราและคาร์บอนไฟเบอร์สุดหรู เบาแต่แข็งแรงพวงมาลัยสปอร์ต GT มาพร้อมระบบควบคุมแบบสัมผัส Touch Sensitive Control ให้ผู้ขับปรับโหมดสมรรถนะได้ทันทีโดยไม่ละมือจากพวงมาลัย ทุกปุ่มทุกเสียงและทุกพิกเซลถูกสร้างมาเพื่อความแม่นยำและสมบูรณ์แบบ ภายในนี้ไม่ใช่แค่ดีไซน์ แต่มันคือศูนย์บัญชาการแห่งพลัง ใต้ฝากระโปรงหลังคือหัวใจของอสุรกาย เครื่องยนต์ 6 สูบนอนเทอร์โบคู่ขนาด 3.8 ลิตรสร้างพลังถึง 700 แรงม้าจับคู่กับเกียร์คลัตช์คู่ 8 สปีดที่เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเพียง 2.6 วินาทีความเร็วสูงสุด สูงถึง 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือสุดยอดผลงานทางวิศวกรรมของ Porsche การผสานระหว่างความเร็วการควบคุมและความหรูหราอย่างลงตัวในประเทศไทย Porsche 911 Turbo GT ปี 2026 มีราคาประมาณ 25 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและการปรับแต่งส่วนตัว นี่ไม่ใช่แค่สมรรถนะ แต่มันคือความสมบูรณ์แบบที่มาพร้อมราคาของพลัง หาก Porsche 911 Turbo GT ปี 2026 จุดประกายความหลงใหลในความแรงของคุณ อย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่อง TurboThai ไว้ด้วยนะครับ รอติดตามได้เลย รถยนต์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกคันต่อไปกำลังจะมาถึงคุณเร็วๆนี้